ทำไม สวัสดีค่ะทุก ท่านแฟนเพจนะคะ อันนี้น้องดาวกับคุณแม่พิสมัยนะคะ เราจะเรียนภาษาไทยกันค่ะ เดี๋ยวคุณแม่อ่าน น้องดาวก็จะเขียนตามนะคะ เพราะเมื่อกี้น้องดาวเขาอ่านเองแล้ว วันนี้อารมณ์ดี โอเคค่ะ เริ่มกันเลย อ้าว สอสระไอสอไอใส
ไม่ให้หนูดู
อ๋อแม่ก็ไม่ต้องเอาไปซ่อน ไม่ต้องเอาไปซ่อน เดี๋ยวน้องดาวจะรู้ ดูสิว่าเขียนถูกปะ สอไอใส โอ้ปากกานี้ไม่ดีเลยไม่เอาปากกาที่แม่อันนั้นให้ สอไอใสสออีสี โออาอา แม่ก็ว่าอามีแม่พูดว่าอาเลยเนาะ อามีมะไฟแม่พูดแบบนี้ดีกว่าอามี มะไฟ อามีมะไฟไฟฟอไอไฟ
เป็นอย่างนี้
โอ้ใช่ถูกต้องลูก เก่งมากอามีมะไฟ สีใสใส สีใสใส ของดาวสัญญากับแม่ว่า เรียน ทุกวันเลยวันละชั่วโมงค่ะ จะทำให้ได้3 เดือนเลย ถ้าทำทุกวันได้3 เดือนแม่ต้องซื้อเตียงใหม่ให้เลยแน่เลยเนี่ย12 ใบอุ้ย ว้าวสีใสใส12 ใบ เลขหนึ่งไทยด้วย เลขหนึ่งไทยจริงไหมเนี่ย เขียนไปทางไหน
ลืม
นั่นถูกต้อง12 ใบ
ลืมจะต้องใส่
ถูกต้องแค่
ให้แม่นู
จอไอใจ จอไอใจ
ไม่ให้บอกจอไอ
อ่ะใจ
ถ้างั้นหนูจะรู้
คำว่าใจใช่อย่างนั้นเดี๋ยวหนูรู้เนาะต้องว่าใจคำว่าใจ ใจ ก็ ใจดี ก็ดีอ่ะก็มันจะ ดี อาใจดี ใจดี บิดาใจดี
มันไม่เห็น
โอเคนั่นนี่ เดี๋ยวให้เขียนน้องดาวให้เห็นด้วยน้องดาวด้วยดีกว่าเดี๋ยวมีแฟนอยากไปกัดนิ้วนะเดี๋ยวใครเด็กคนจะตามเขาจะดูว่าไอ้มันกัดนิ้วเลยเหรออ่ะ บิดาใจดี บิดาใจดี เก่งมากทีนี้ก็ ในโถเขียนถูกกันในโถ ในโถใน เก่งมากเห็นไหม ในโถ ในโถว้าวเก่งจัง เขียนถูกเลย
ไม่ได้สวยแต่ว่า
เนี่ยไม่ได้สวยแต่ก็จะหมายไปเรื่อยมีมะไฟ ในโถมีมะไฟ
ไม่อันนี้
มี
ไม่
นี่
ทุกพี่
ไม่เป็นไร มีมะไฟ แล้วก็ไปเอายางลบมาลบออก มีมะไฟ เอ้ยใช่หรือเปล่าคำว่าไฟเขียน
ไม่
ตรงนั้นขีดออกเลยลูกมาเขียนข้างหน้านี้ก็ได้มันจะไปไหมมาเขียนฝั่งนี้ก็ได้ไหม
แต่ว่าหนู
โอเคเอา
เขียนแล้ว
ในโถหู นี่ไว้ เอาเขียนว่าโถหูก็ได้โถหู โถหู หออูโถ หออูหูเขียนคำว่าหูเขียนว่า เขียนคำว่าหูในหูคนอยู่ไหนหูอยู่ที่ไหน อ้าวหูตรงนี้มันหูตึงหูตึงหรือหูดี
แล้ว
หูดี อ้าวภาษานี้ไป